สวัสดีค่ะ พบกับครัวสมศรี Easy Cooking ค่ะ เมนูวันนี้เราจะมาทำแกงจืดไข่น้ำ หรือบางคนก็เรียกแกงจืดไข่เจียว ส่วนประกอบมีน้อยมาก ทำง่ายมาก มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบก็มีที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่นะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่2ฟองค่ะ ผักกาดขาวค่ะ อันนี้หั่นตามชอบชิ้นตามใจชอบนะคะ ล้างสะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ วุ้นเส้นค่ะ วันนี้เราจะใส่วุ้นเส้นด้วย เพราะว่าคืออยากจะกินแทนข้าวไปเลยอะค่ะ ก็เลยอยากใส่วุ้นเส้นไปด้วย มีน้ำมันสำหรับทอดไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีซุปก้อนค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะผ่าครึ่งใช้แค่ครึ่งก้อนพอค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะมาตีไข่ก่อนนะคะ เพื่อทำไข่เจียวก่อนค่ะ เราก็จะปรุงซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ ตีไข่ค่ะ หม้อร้อนแล้วใส่น้ำมันค่ะ ใส่นิดหน่อยพอค่ะ หม้อร้อนยัง กระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่ไข่เจียวเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็น เหมือนกึ่งหม้อกึ่งกระทะก็ได้อะค่ะ ทอดไข่เจียวก่อนค่ะ ทอดไข่เจียวปกติเลย หอม หอมไข่เจียวมากเลย ก็พริกไข่นะคะ ระหว่างนี้เราก็ตัดเป็นชิ้นๆพอตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทอดไข่เสร็จแล้ว เรามาใส่ น้ำ ประมาณ1ถ้วยนะคะ 1ถ้วยสำหรับที่เราจะใส่ ทำกินแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ ใส่น้ำเลย แล้วเราก็จะใส่ ซุปก้อนนะคะ วันนี้ใส่แค่ครึ่งก้อนค่ะ ที่เหลือเราก็เก็บใส่ตู้เย็นได้เหมือนเดิม ปิดฝารอเดือดนะคะ เดือดแล้ว เรามาใส่ผักค่ะ เดี๋ยวมันก็จะยุบลงไป ใส่ไปเลย ระหว่างนี้ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อนๆชิมก่อนว่าซุปเราได้ที่หรือยัง อันนี้ใส่แค่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าซุปก็จะมีความเข้มข้นอยู่แล้ว เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นนะคะ ปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ เดือดแล้ว เรามาใส่ ขึ้นช่ายกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนู ต้มจืดไข่น้ำหรือแกงจืดไข่เจียวค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเรียกกันเลย พร้อมเสิร์ฟค่ะ บอกแล้วนะคะทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสมศรี Easy Cooking แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมนูใหม่ๆนะคะ ขอให้สนุกกับการทำอาหารค่ะ สวัสดีค่ะ